สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี อู่หลานกำนันสุดทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันค่ะ กับรถเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้สวยโดนใจลูกค้าแน่นอนเนาะ ชุดแต่งมาพร้อมเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมค่ะ สวยๆหล่อๆจัดเต็มแน่นอน นี่เลยค่ะ มีทั้งมือโหนหน้า ช่องลมหน้ากระจัง แก้มนะคะ กันชน แล้วก็นี่เลยค่ะ ครอบแคปเลดนะคะ ของแท้จากญี่ปุ่นมาเลย ชุดแต่งเดิมมาทั้งคันเลยนะคะ จากญี่ปุ่นค่ะคันนี้ สวยๆ สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบชุดแต่งนะคะ หรือว่าอุปกรณ์แต่งของญี่ปุ่นแท้นะคะ นี่คันนี้สุดจัดเลยค่ะ สวยมากๆเนาะ เป็น Hino Mega เจ โอ เจ็ด อี นะคะ หัวมีแคปค่ะลูกค้า เข้ามาเมื่อเช้านะคะ สำหรับรถหัวลากคัสซีเราก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกได้ชมได้จับจองสั่งสเปคไปไว้ใช้งานตามความต้องการนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากสั่งจองอ่าก็สามารถแวะมาสั่งจองได้เลย ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการใช้งานนะคะ อยากได้รถรุ่นไหน อ่า ก็แจ้งได้นะคะตอนนี้ของเราก็มีแทบจะครบทุกรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะคะ สี่ เอช เค ก็จะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะคะ หัวมีแคปชุดแต่งเต็มเหมือนคันนี้เลยค่ะลูกค้าอ่าแต่ว่าเป็น Isuzu เนาะอ่าคันนี้เป็น Hino นะคะ เราคัดสรรรถสวยตรงเซ็ตมาให้ลูกค้าได้จับจองไปไว้ใช้งานคุณภาพแน่นอนค่ะ ของเราจะเน้นเลยนะคะ เป็นรถตรงเซ็ตมาทั้งคันนะคะ ก็คือหัวเครื่องคัสซีคันเดียวกันเลยเนาะเลขไมล์ก็คือไมล์แท้ทุกคันนะคะ จัดให้งานคุณภาพสวยๆเราคัดรถเข้าแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมนะคะ หัวลากคัสซีได้เลยคัน หก เอช เค นี้ก็ติดจองแล้วนะคะ ติดจองแล้วเรียบร้อยค่ะ อ่าก็แวะมาชมกันได้นะคะ สาขาด้านในก็ยังมีให้เลือกหลากหลายรุ่นสำหรับคันนี้ยังว่างนะคะแปดน็อตนะคะ ช่วงล่างห้าตันแท้ คันถัดมาหัวสีแดงเลือดหมูนี้ก็เป็น เจ็ด อี นะคะ หัวตอนเดียวอ่าคันด้านหลังนี้จะเป็น เจ โอ ห้า ดี นะคะ ราคาเบาๆ หลายรุ่นนะคะ แวะมาชมกันได้ ส่วนคันนี้ก็จะเป็น เจ็ด อี นะคะ หัวตอนเดียวคัสซีเต็มอ่าแวะมาชมกันได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ค้าพาชมคันนี้นี่แหละค่ะ ไซส์แบบโอ้โหเงามากๆนะคะ ชุดแต่งจากญี่ปุ่นนี้ต้องบอกเลยนะคะ ราคาเกินคุ้มแน่นอนอ่าสำหรับชุดแต่งที่มีมาในรถของลูกค้าที่จับจองนะคะ งานของบ้านเขากับบ้านเรานี่คือแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ ลูกค้า เงาฉ่ำแบบงานคือแบบหนานะคะมากๆเลย สวยคงทนกับรถลูกค้าได้นานแน่นอนนะคะ ของแท้มาจากญี่ปุ่น คัสซีนะคะ ความยาวก็คันนี้ประมาณ เกือบเจ็ดเมตรได้นะคะ เป็นคัสซีเรียวปลาย ไม่มีผลแน่นอนกับการใช้งานนะคะ ลูกค้าจะทำเป็นดัมดินดัมเกษตร ก็ได้หมดเลยตามสเปคที่ท่านต้องการ สนใจแบบไหนก็สอบถามรายละเอียดมาได้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ ยินดีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำนะคะ ลูกค้าสนใจสเปคไหนหรือว่ามีงบประมาณเท่าไหร่เนาะอ่าสอบถามรายละเอียดไว้ก่อนนะคะ ว่าจะได้ประมาณรุ่นไหน หรือลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์อ่ายินดีมากๆเลยนะคะ อ่านี่ค่ะดัมเกษตรนะคะ อีกสเปคที่ขายดีคันนี้เป็นกระบะมีเนียม ช่างก็กำลังไล่เก็บรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถสิ้นเดือนนะคะ อ่าเดี๋ยวแม่ค้าให้ชมนะคะ คลิปต่อไปเนาะก็รอติดตามกันได้ ความสวยสดของตัวคัสซี ยันปลายแน่นอนค่ะ สวยทุกคันนะคะ จัดให้เลย เพราะว่าเราก็ขยับช่วงล้อตามสเปคที่ลูกค้าสั่งอยู่แล้วนะคะ ถ้ายังเป็นดัมดินคันนี้นะคะ อ่าช่วงของที่ตัดปลายคัสซีก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้อ่า ช่วงปลายนั้นก็คือไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็ยังอยู่ในช่วงคัสซีเต็ม ดูสภาพที่มาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นหัวเครื่องคัสซีนะคะ ภายในคันนี้เป็นคอนโซลภายในสีดำนะคะ ลูกค้าแต่ว่าจะไม่ใช่ตัวท็อปมานะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าลูกค้าได้สเปคคันนี้ไปโคตรคุ้มเลยนะคะ ดูชุดแต่งที่มาจัดเต็มมากนะคะ ภายในคอนโซลสีดำนี่ จัดให้เลยค่ะ สวยโดนใจแน่นอนคันนี้นะคะ สภาพที่ลูกค้าเห็นนี่คือเดิมๆมาจากญี่ปุ่นเลย เนี่ยค่ะ ดูได้เนาะดูสีคือใหม่มากๆเลยค่ะ ลูกค้าแบบ ใหม่มากอะค่ะ เนี่ย ดูได้เลยนะคะ คือแทบไม่มีรอยเลย อันนี้คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดหรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะคะ สภาพที่มาลงเมื่อเช้าก็คือแม่ค้ารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ ดูได้ นะคะ ดูได้เลย อ่า เพราะว่าแม่ค้าอยากให้ลูกค้าได้ชมทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะคะเผื่อลูกค้าที่อยู่ไกลอ่าไม่สะดวกมาชมคันจริงเนาะก็สามารถโทรสอบถามพูดคุยรายละเอียดก่อนได้นะคะเผื่อคันไหนสวยโดนใจก็สอบถามได้เลยนะคะ ดูชุดแต่งที่มาจัดเต็มมากๆคันนี้ทั้งชุด ขากระจก เนี่ยค่ะจัดเต็มมาก สวยมากๆเลย นะคะ แล้วก็สภาพรถด้วยเนาะลูกค้าก็สามารถชมได้ตามที่แม่ค้ารีวิวได้เลย อ่า สวยงามแน่นอน เดี๋ยวมาชมนะคะ ใต้หัวเก๋งแล้วก็เครื่องยนต์กันค่ะ อ่า นี่เลย ดูสภาพของเครื่องได้นะคะ แห้งๆเนาะ สวยๆ เลี่ยมๆเลยค่ะลูกค้า เจ โอ เจ็ด อี ห้า สูบ สองร้อยสิบ แรงม้า เทอร์โบคอมเร็วนะคะ ก็เป็นรุ่นยอดนิยมขายดี ไม่ว่าจะเป็นหัวแคปหรือตอนเดียว ราคาไม่แพงจับต้องได้ อ่า จับต้องได้นะคะ มีกันโคลงหน้าให้ด้วยค่ะลูกค้าคันนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ ดูได้เลยค่ะ ทุกซอกทุกมุม เอฟ ดี เจ็ด นะคะ นี่คัสซีนอกของแท้เลยค่ะ ตรงรุ่น ใต้หัวก็ไม่มีผุนะคะ กันความร้อน อ่า ยังสวยอยู่เลย เนี่ยค่ะ ให้ชมเลย ดูสภาพที่มาเดิมๆจากญี่ปุ่น เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ อ่า ส่วนฝั่งนี้นะคะ สวยโดนใจแน่นอนค่ะ คันนี้บอกเลย ลูกค้าที่ได้ไปใช้งานนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน สั่งสเปคได้ตามชอบนะคะ ราคาเบาๆจับต้องได้ ถ้าเป็นสเปคกระบะดำดินทั่วไปเนาะ ราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะคะ ลูกค้า อ่า ไม่แพงจับต้องได้นะคะ หรืออยากทำเป็นดัมเกษตร อ่า ราคาก็แตกต่างกันไปตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ สนใจแบบไหนก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย จัดไฟแนนซ์นะคะ อ่า ไม่ตรวจเครดิตนะคะ ลูกค้า อ่า ให้ตามอาชีพแล้วก็รายได้ของลูกค้าเลยค่ะ ลูกค้าอยากได้ยอดจัด สี่แสน ห้าแสน หรือ หกแสน นะคะ จัดได้เลยเนาะ ที่เหลือก็คือวางดาวนะคะ เบาๆสบายๆนะคะ สำหรับการผ่อนเนาะ อ่า สนใจรายละเอียดก็สอบถามมาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ ยินดีมากๆเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลย เผื่อลูกค้าบางท่าน อ่า อยู่ต่างประเทศเนาะ สนใจนะคะ แต่อยากจัดไฟแนนซ์ อ่า ก็สามารถออกได้นะคะ ออกเป็นชื่อคนที่บ้านได้เลย เรามีไฟแนนซ์ไปดูแลให้ถึงบ้านนะคะ หรือลูกค้าเป็นสมาชิกของ อ่า ธกสอยู่แล้ว อยากซื้อผ่านธกส ได้เช่นกันค่ะ ทางอู่ของเรามีเอกสารให้ลูกค้าไปยื่นธกส นะคะ เพื่อทำเรื่องเนาะ ได้เลยนะคะ หรือสนใจรุ่นไหนก็แวะมาชมกันได้ มีหลากหลายรุ่นนะคะ นี่ก็สาขาสองอยู่ด้านนอกนะคะ สี่แยกทางพาดตลาดปลาอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะเสียงเครื่องค่ะ อ๋อ สไตล์ฮีโน่เลยเนาะ ก่อนออกทุกคันนะคะ เราก็จะ remap กล่องให้พร้อมใช้งานได้เลย เปลี่ยนถ่ายของเหลว เป็นเสร็จให้เรียบร้อยนะคะ จัดให้โดนใจวัยรุ่นแน่นอน ก็ฝากอีกหนึ่งคัน จากทางอู่หลานกำนันสุดของเราไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ